ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Discord ทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้นะเราก็มาพบกับ EP ที่2เนาะ ก็ EP แรกนะครับเราก็ได้ทำการยืนยันตัวตนนะครับ โดยพิมพ์คำว่า IND เนาะผ่านบอท Area นะครับ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ EP ที่2นะครับ ก็เราจะมาทำนะครับ วิธีการกดรับยศนะครับ เวลาคนแบบกด เข้ามากดรับยศอะไรเงี้ยแบบยศต่างๆยศสถานะยศเกมอะไรเงี้ย ผ่านบอท Zira นะครับ ก็มาเราจะมาสอนกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ เข้ามาที่บทบาทนะครับ ก็ทำยศให้เรียบร้อยนะครับ ยศต่างๆเรานะครับยศ เกมอย่างเช่น Among Us PUBG ROV อะไรเงี้ย แล้วก็ยศโสดแล้วก็มีแฟนแล้วเดี๋ยวอันนี้เราจะสอนนะครับ อ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับก็ สร้างหมวดหมู่นะครับ รับยศนะครับ โอเค อันนี้เอามาด้านบนแล้วกันเวลาคนเข้ามาจะได้เห็น ขึ้นไปโอเค แล้วก็เราก็ทำห้องนะครับสำหรับกดรับยศนะครับ รับยศเกม โอเค ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องพิมพ์ก่อนนะครับว่าอีโมจิอันไหนถึงจะได้ ยศนั้นๆอะไรเงี้ย ผมหารูปจรวดแป๊บหนึ่ง นะครับ นี่ไงจรวด เป็นรูปจรวดก็จะได้ Among Us แท็กยศ Among Us แบบนี้ แล้วก็ ยศต่อไปจะเป็นยศ PUBG PUBG เราเอาเป็นยศ เอาเป็นรูปดีกว่าเป็นรูปกระทะ แหมกระทะไปไหนนะ น่าจะอยู่โซนไอ้นั่นหรือเปล่า โซนของกินหรือเปล่า นะ ที่เป็นกระทะไข่ดาวอ่ะ งั้นเอาเป็นรูปปืนก็ได้รูปปืนรูปปืนรูปปืน ปืนปืนปืน ปืนนะครับ เสร็จละแล้วก็ ยศ PUBG โอเค ส่วนยศที่3นะครับจะเป็นยศ ROV ยศ ROV นะครับเราก็มาหาที่เป็นรูปดาบ อันนี้ผมลืมบอกนะครับคนที่มีในโตก็สามารถเอาอีโมจิแบบอื่นได้นะครับหรือว่าจะอัพอีโมจิอื่นๆมาก็ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว มีโอกาสได้สอนเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำนะครับ อันนี้ก็คือพื้นฐานเบื้องต้น ROV อันนี้เป็นรูปดาบนะครับ เราก็ใส่ขีดเส้นให้เขาหน่อย ใส่ขีดเส้นให้หน่อย ปึ๊บ โอเค เว้นหน่อย เว้นหน่อย ปึ๊บ ก็คือเราทำอันนี้ก่อนนะครับ ทีเนี้ยเรามาดูที่คัมภีร์ อีกแล้วนะครับคัมภีร์เรา นี่ นะครับ เราต้องมาดูว่า คำสั่งนะครับเป็น z ทับ channel นะครับ ใส่ห้องที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เป็น z message นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนกันนะครับ แล้วก็ add emoji แล้วก็ใส่ยศนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องไปเชิญบอทมาก่อน นี่อยู่หน้าบอทแล้ว เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ทดสอบ โอเค ไปต่อ อันนี้เรา ติ๊กเหมือนเดิมนะครับ เราจะใช้ โลที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ ก็อนุญาต โอเค บอทมาถึงแล้วนะครับ ก็ใส่ยศบอท นี่ แล้วทีเนี้ย พอเราใส่เสร็จเนาะปึ๊บ แล้วเราก็มาเซตเลย เราต้องมาดูที่ คัมภีร์เรานะครับ นี่เราก็ก๊อปมาเลย ปึ๊บ รับยศเกมนะครับสำคัญเลยนะฮะ ถ้าเรา จะ ให้บอทตัวเนี้ยอ่านห้องไหนอย่างเงี้ย ก็เราก็ต้องแท็กห้องนั้นๆนะครับ ผมก็ใส่ไปเลยปึ๊บ เรียบร้อยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปฮะ มันจะถาม message ที่เราจะต้อง ให้แสดงนะครับ ว่าเราจะแสดงตรงที่ไหนอย่างเงี้ย แล้วก็ก๊อปตัวนี้มา ปึ๊บ แล้วเราจะรู้ID ของ message ได้ไงนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ เพิ่มเติม เห็นไหมครับคัดลอกลิงก์ข้อความครับ กดเข้าไป แล้วก็กดวาง สังเกตนะครับ ตัวท้ายหลังสุดนี่ครับ ท้ายหลังสุดตัวเนี้ยจะเป็น ID ของข้อความนะครับ ฉะนั้นด้านหน้าเราลบทิ้ง ก็จะได้แล้วนะครับ นี่ครับ success นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ก็มา add emoji ใส่กันเลย นะครับ แล้วก็ เอาอีโมจิแรกเนาะที่เป็นยานอวกาศนะครับ ปึ๊บ เว้นวรรคด้วยนะครับถ้าเราไม่เว้นวรรคมันจะไม่ รันให้ ก็ใส่ Among Us เห็นไหมครับมันจะอยู่ด้านบน นะครับก็อันต่อไปเลย PUBG PUBG ก็เพิ่มอีกอันหนึ่งนะฮะ เพิ่มเรื่อยๆเลย PUBG เป็นรูปปืนอย่าลืมเว้นวรรคฮะโอเค PUBG เป็นรูปปืนนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาด้านบนนะฮะ แล้วก็ อันที่3จะเป็น ROV เนาะ แล้วก็ใช้คำสั่งเดิมครับ z/add แล้วก็คำสั่ง นี่ใช้ไปปึ๊บ แล้วก็ ROV ยศ ROV ปึ๊บ เรียบร้อยครับไหนเราลองกดดูฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ยศมันขึ้นอ่ะเรากดออกก็ได้ ยศก็จะหายนะครับ แต่ถ้าเรากดรับยศ ยศก็จะขึ้น นะครับ อันนี้ก็คือพื้นฐานอันนี้ก็คือพื้นฐาน อันนี้มีระดับอีกระดับหนึ่งนะครับถ้าเราอยากทำแบบกดรับยศตัวไหนอย่างเช่นผมกดAmong นะครับจะมากด PUBG กับ ROV ก็จะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลบไปก่อน เราลบข้อความไปก่อนมัน กิกะ นะครับ ลบไปก่อน เรามาสร้างอีกห้องหนึ่งนะครับ รับยศสถานะ รับยศสถานะ นี่ครับ เราก็พิมพ์ไปเลยเอาเป็น หัวใจ เอาหัวใจแล้วกัน หัวใจแบบนี้ นะครับ ให้แท็กยศคนโสด โสดหรือเปล่า โสดนะครับ ถ้าเป็น หัวใจ2อันให้เป็นมีแฟนแล้ว เนาะ ครับ หัวใจ2อันโอเค ให้แท็กยศว่ามีแฟนแล้ว โอเค เดี๋ยว ปึ๊บ ให้อยู่ ตรงนี้หน่อย ใส่เส้นเหมือนเดิมฮะ เราสามารถตกแต่งได้นะครับเราอยากตกแต่งแบบไหนก็ตกแต่งได้ ปึ๊บ โอเคพอเราทำอย่างนี้แล้วนะครับอันนี้แยกกันเนาะ พอเราทำอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วปึ๊บเรามาดูคัมภีร์นะครับ คัมภีร์ของเรานะครับ คำสั่งตัวนี้นะครับ เป็นคำสั่ง กดรับยศอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่เราจะต้องมาเซตเหมือน ห้องนี้นะครับ เซตยังไง นะครับเรามาดูเลย ก็ Channel เหมือนเดิม แต่ทีเนี้ยเราจะวางไว้อีกห้องหนึ่งรับยศสถานะนะครับ กดไป เสร็จนะครับแล้วก็มันจะถามเหมือนเดิมครับเราก็มาเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับพร้อมลิงก์บอท เนี่ยครับ message เราจะหามาจากตรงไหนเหมือนเดิมฮะ เพิ่มเติม หรือว่าคัดลอก ID อันนี้ก็ได้นะแต่ ผมถนัดอันนี้ดีกว่า ผมถนัดคัดลอกลิงก์ข้อความนะเราจะได้เห็นหลายๆองค์ประกอบ อย่างเงี้ย ถ้าจริงมันมีคัดลอก ID นะฮะแต่ส่วนมากผมก็เห็นในคัดลอกที่เป็นลิงก์นั่นแหละ เราจะได้คุ้นๆกัน ก็กดไปเลยปึ๊บเซตเรียบร้อยนะครับ เนี่ยทีเนี้ยเราเปลี่ยนจาก set at นะครับมาเป็นตัวนี้แทน นะครับเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนเลย แล้วก็วางใส่เลยแล้วเราก็เอาอีโมจิที่เราเตรียมไว้ โสด ปึ๊บ นี่เห็นไหม แล้วเราก็ ใส่อีกคำสั่งหนึ่ง ที่เป็นมีแฟนนะครับ ใส่แบบนี้เลย ปึ๊บ add มีแฟน นี่ เดี๋ยวเราต้องเว้นวรรคนะฮะถ้าเราไม่เว้นวรรคมันจะ ไม่รันให้ โอเคนะครับก็จะขึ้นมานะครับไหนลองดูนะครับว่าถ้าสมมุติว่าผมกด โสดนะครับ ก็จะขึ้นถ้าผมกดมีแฟนแล้วนะครับมันจะติ๊กโสดออกนะครับมันจะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นสำหรับไว้เป็นยศสถานะแล้วกันนะครับเรามี2สถานะไม่ได้นะครับเราต้องมีสถานะเดียว <laughs> โอเคนะครับก็ เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ อันนี้ก็เบสิกพื้นฐานเนาะเราสามารถประยุกต์ใช้แบบอื่นได้นะครับเราจะไม่ทำแบบยืนยันตัว IND ก็ได้เราแบบ เข้าเซิร์ฟโดยการกดรับยศก็ทำได้นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะกดถูกใจนะครับกดติดตามด้วยนะฮะ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็ สอนตาม งานนี้ครับคัมภีร์เรานะครับต่อไปก็จะเป็นแสดงข้อความเมื่อคนเข้าเซิร์ฟเนาะก็จะไปก็จะยากขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับคนที่จะทำดิสใหม่ๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็อย่าลืมด้วยฮะ ดิสเกมยูนิเวิร์สนะครับผมก็เป็นหัวดิสเองนะครับก็ คนก็ 9,000 แล้ว นะครับก็เข้ามาแวะเวียนได้เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้นะครับใน ด้านล่างของ YouTube แล้วกันนะครับก็ อย่าลืมนะฮะ กดถูกใจนะครับกดติดตามด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ